เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง ห้างนกครับ ห้างนกยังบ่รู้พี่น้อง <laughs> น่าจะเป็นพวกไอ้นกไอ้ในกลุ่มของ นกเป็ดนกอีลุ่มนกหยังพี่เนี่ยพี่น้อง คล้ายๆนก อัญชันนะพี่น้องนักนกอัญชันคิ้วขาวที่ผมเคยถ่ายเนาะ เห็ดห้างลักษณะนี้เด้ แต่อยู่ใกล้น้องน้ำสิพี่น้อง อาจจะเป็นนั่นแหละพี่น้อง แต่เสียดายโอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง สาเหตุที่เสียดายพี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ห่างแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนก็หาถ่ายนกยากพี่น้อง ต้องอาศัยหาถ่ายน้ำหนองน้ำนก น้ำนก กระตุ้งนกอีลุ่มนกหยังนี่นะพี่น้องนกไก่หน้านกหยังนี่นะ ผมก็บ่เคยถ่ายจักเถื่อ แต่ก็บ่เคยเห็น <laughs> โอ้เสียดายมากว่าท่านเนาะพี่น้องเนาะ กันมาแล้วหันท่านแล้วโอ้ยจำเลยพี่น้อง เสียดายเสียดายโอ้ นกพวกนี้สิอยู่อาศัยอยู่ในใกล้ๆหนองน้ำเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดห้างไข่ลักษณะนี้แหละพี่น้อง น่าจะเป็นนั่นแหละพี่น้องนกพวกในกลุ่มนกอีลุ่มนกหยังน่ะพี่น้อง ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่เด้ เห็นแต่โตแต่บ่ บ่เคยเห็นห้างจักเทื่อนกพวกนี้ขี้ลักพี่น้อง หายากหายากหาทายยากพี่น้องนกอันนี้ กันบ่โชคดีอีหลีบ่เห็นดอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีบ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ถ่ายนกเด้อพี่น้องเนาะ หน้าฝนพี่น้อง โอเค ไปแล้วพี่น้อง เนี่ย ห้างอลังการงานสร้างขนาดพี่น้อง ไผฮู้ก็คอมเมนต์มาในมาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าห้างนกหยังเนาะพี่น้องเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย